สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร คลิปนี้เป็นการดูดวงรายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์ ปี หกสอง นะคะ ของคนมังกรเนาะ คนมังกรก็คือคนที่เกิดอยู่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ หรือคนที่มีลัคนาเวลาตกฟากอยู่ลัคนาราศีมังกรก็ ใช้คลิปนี้ดูประกอบกันเนาะ เพราะฉะนั้นดูมันทั้งสองคลิปเลยเพื่อความชัวร์นะคะ ทั้งคลิปที่เป็นราศีแล้วก็คลิปที่เป็นลัคนาเนาะ ค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาด <laughs> อ่ะ เรามาดูว่า ในเดือนนี้นะ ไพ่มาบอกอะไรเรามั่งนะคะ ก็ หนึ่งดาบเนาะ นะคะ ช่วงนี้ นะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างโดยอิทธิพลของหนึ่งดาบนะ จะเป็นช่วงที่เชื่อมั่นในตัวเองอ่ะ เป็นไม่ยอมคนนะเนี่ย คือแล้วก็ คิดยังไงพูดอย่างนั้นด้วยนะ ไอ้หนึ่งดาบเนี่ยนะ ปากกับใจเนี่ยตรงกันเลย ไม่มีอ้อมค้อมอ่ะ เขาอ่ะนะคะ คนหนึ่งดาบนะ แล้วบางทีก็เป็นพวก ยึดมั่น อุดมการณ์มากเกินไป นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองอะมากเกินไป คือการมีอุดมการณ์ความเชื่อมั่นเนี่ยเป็นเรื่องดีนะ เป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ ทั้งความเชื่อมั่นทั้งการมีอุดมการณ์ แต่ คือทุกอย่างถ้ามันเยอะไปอ่ะ มันจะก็จะให้โทษอ่ะ นะคะ มันไอ้ตัวหนึ่งดาบนี่คือเยอะไปหน่อยนะคะ ก็เป็นพวกอุดมการณ์เยอะไปหน่อย เชื่อมั่นเยอะไปหน่อยนะคะ มันก็จะไปกระทบกับคนอื่นใช่ไหมล่ะ ค่ะ นี่ก็อยู่กับคนอื่นลำบากใช่ไหมล่ะ ค่ะ ก็จะเกิดความขัดแย้งขึ้นใช่ไหมล่ะ ค่ะ มีเกณฑ์ความขัดแย้งด้วยนะคะ อาจจะมาจากความ ความตรงความ ยึดมั่นถือมั่นของคุณนี่แหละนะนะคะ มันก็ลดลดลงมาหน่อยก็แล้วกัน ไพ่มาเตือนแล้วนะว่าเอ้ยอย่าเยอะเกิน เอาแบบพอดีพอดีนะคะ อ่ะ อดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เนาะ มีผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้ราชินีเอ็มเพรสเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ จะเป็นลักษณะคือเป็นใจดี มีเมตตาเนาะ เป็นอ่อนโยน นะคะ คนคนนี้ เขา คอยช่วยเหลือคอยแก้ปัญหาคุณให้คุณอยู่นะ แล้วก็ ยังเป็นคนที่ นำโชคลาภความสุขมาให้คุณนะคะ ดังนั้นคนคนนี้เป็นคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ในอดีตที่ผ่านมานะ มีคนแบบนั้นไหมนะ แต่ไพ่อะบอกว่าเป็นแบบนั้น ค่ะ มาดูช่วงปัจจุบันดีกว่า ช่วงนี้เป็นไง จากหนึ่งดาบเนี่ยนะ คือปัญหามันเริ่มก่อตัวขึ้นนะคะ ปัญหาเริ่มประดังมา นะคะ ปัญหากำลังเข้ามากำลังเผชิญปัญหาอยู่ว่างั้นเถอะนะคะ คุณก็กำลังจัดการมันเต็มที่อยู่เหมือนกันเนี่ยหนึ่งดาบเนี่ยนะ ไม่ได้หลบไปไหนนะคะ คือคนหนึ่งดาบเนี่ยคือเป็นคน คน สู้คนชนว่างั้นเถอะนะคะ จัดการปัญหาอย่างเต็มที่นะคะหนึ่งดาบบอกว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น มีอุปสรรคเกิดขึ้น นะคะ มีเรื่องที่จะต้องจัดการเกิดขึ้น สิ่งที่จะต้องใช้คือ ใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจ ใช้ความจริงจัง นะคะ คุณต้อง take action ลงมืออย่างจริงจังนะคะ ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ประกอบกับตัวนี้ก็คือ ความอดทนตั้งใจ ปัญหามันถึงจะ คลี่คลาย ค่ะ ปัญหามันถึงจะลดน้อยถอยลงไปนะคะ แต่ว่าต้องอาศัยเวลาหน่อยนะคะ หกดาบบอกว่าต้องอาศัยเวลาหน่อย ไม่ใช่มันจะ ทันทีทันใดนะ แต่คุณน่ะต้อง take action นะ มันถึงจะได้นะคะ ปัญหาก็จะจะลดน้อยลงไปตามกาลเวลาก็จะคลี่คลายไป ค่ะ อ่ะ คือ จะช้าจะเร็วไม่เป็นไรเนาะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ขอให้ปัญหามันคลี่คลายมันน้อยลงเนี่ยก็สบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วล่ะนะคะ การ <coughs> ไปดูการเงิน การเงินเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย อ๋อ อย่าเพิ่ง เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> หนีลืมพูดหลายเรื่องนะคะ ทีนี้ คือลืมพูดเรื่องเพื่อนร่วมงาน นะคะ ตะกี้พูดเรื่องงานเรื่องอุปสรรค ข้ามไปการเงินเฉย อ่ะ เรื่องเพื่อนร่วมงานเนาะ คือ เดือนเนี้ยเป็นเดือนที่คุณมีเกณฑ์ที่ ผู้หญิงเมตตาเนี่ย สองหญิงนี่เลยนะคะ หญิงนี่ด้วยนะคะ คือผู้หญิงให้คุณ ผู้หญิงเมตตาให้การสนับสนุน เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง เจ้านายที่เป็นผู้หญิง ก็จะ ดูใจดีมีเมตตาหน่อยเนาะ ในเดือนกุมภาช่วง ช่วงกุมภาเนี่ยนะค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงก็ ถือว่าเป็นช่วง ช่วงเวลาที่ดีนะคะ แต่ก็ระวังหน่อยแล้วกัน ระวังเรื่องอะไร คือ เหวี่ยงนิดนึงนะคะ ถึงจะใจดีแต่ก็เหวี่ยงนิดนึงเนี่ย ด้วยอารมณ์ของหญิงราชินีเนี่ย เป็นคนเหวี่ยงนะ คือเป็นคนประเภท บทจะใจดีก็ใจดีอ่ะนะคะแต่ว่าขึ้นง่ายนะคะเป็นคนขึ้นง่ายแต่ก็ลงง่ายอยู่นะคะเป็นพวกอารมณ์ปรวนแปรอย่างนี้นะนะคะ ก็ อย่าไปถือสากันแล้วกัน ให้เอาแต่ความใจดีมานะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่เขาขึ้นก็ปล่อยเขาขึ้นไปนะคะเราก็ไม่ต้องไปถือสาหาความอะไรนะคะ นอกจากนี้ ให้ระวังเรื่อง คือมันดูลักษณะของสองตัวนี้มันมาด้วยกันเนี่ยมันจะมีลักษณะของเรื่องที่มันเป็นลักษณะของความลับเป็นเรื่อง ปิดบังอยู่นะมันมีสถานการณ์บางอย่าง นะคะที่ ปิดบังเราอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะนะนะคะมันจะมีเรื่องที่ปิดบังเราอยู่เป็นความลับนะคะซึ่ง ที่เราเห็นบางที เราเห็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าหลังฉากอ่ะมันเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้ด้วยเนาะก็ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะแต่ว่ามันมีเหมือนปิดบังกันอยู่ซ่อนเร้นกันอยู่นะคะ อ่ะ การเงิน การเงินเป็นไงการเงินก็มาเรื่อยๆอยู่นะ หกดาบบอกว่าก็มาเรื่อยๆเนิบๆแต่มาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินก็ ดีอยู่นะคะก็มีบางช่วงที่มีเกณฑ์เงินมันตึงตัวแบบกระทันหันหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นระวังการใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยมือเติบด้วยเพราะว่า มันมีไพ่มือเติบอะ ขึ้นมาสามใบซ้อน <laughs> สามใบซ้อนนี่นี่นี่นะคะ สองหญิงเนี่ยสองราชินีเนี่ยนะคะเป็นสองหญิงที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยมือเติบนะคะ แล้วก็มารวมกับตัวเจ็ดถ้วยนี้ด้วยอันนี้ก็มือเติบเหมือนกันนะคะราชินีนี้เป็นไง ราชินีเอ็มเพรสเนี่ยชอบความสบายความหรูหราใช้เงินก็ไม่ค่อยคิดนะคะขอให้สบายขอให้หรูหรา พร้อมเปย์นะคะ หญิง ราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นไงอันนี้ใช้เงินเก่ง ใช้เงินตามอารมณ์ นะคะ ห้ามตัวเองไม่อยู่อยากได้อะไรก็ซื้อนะคะเพราะฉะนั้น มีเกณฑ์ใช้เงินฟุ่มเฟือยมือเติบนะมันก็จะทำให้บางช่วงเงินหามาไม่ทันตึงตัวกระทันหันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะงั้นไพ่เตือนแล้วนะให้จัดสรรเรื่องรายรับรายจ่ายให้มันดีนะคะแต่ก็ดีหน่อยที่มันมีไพ่ตัวนี้มาคอยพยุงอยู่ ไอ้ไพ่ตัวนี้คือไพ่ โชคลาภนะเนี่ยโชคลาภเรื่องของเงินนะคะ มีโชคมีลาภนะคะลาภลอยได้ข่าวดีเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือบางทีอาจจะได้เงินมาอย่างลับๆนะ มีคนคอยช่วยเหลือทางการเงินอยู่อย่างลับๆนะคะ อนาคต นี่ราชินีเหรียญมาแล้วนะคะ ราชินีเหรียญก็จะเป็น เรื่องของเงินของทรัพย์อะนะคะ แล้วราชินีนี่ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินทรัพย์สินเนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่ในช่วงอนาคตอันใกล้เนาะ นะคะ แล้วมันมาประกบกันกับ ตัว ราชาถ้วยนะ ราชาถ้วยอ่ะเขาจะเป็นคนประเภทชอบช่วยเหลือคน เป็นคนประเภท ใจดี นะคะ มีเมตตาชอบช่วยเหลือนะคะ งั้นพอประกบกันแล้วเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองอยู่ก็เป็นไปได้นะ บางทีก็ช่วยแบบลับๆด้วยนะ หรือว่า ให้มาเป็นของขวัญ ให้เป็นของกำนันอะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ เนี่ยคนคนนี้แหละนะคะ ดูว่าจะมีไหมนะ แต่ว่าไพ่บอกว่า มีมีชายคนเนี้ยที่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ที่จะคอยช่วยเหลืออยู่ นะคะ คอยให้เงินอยู่ นะคะ <coughs> การงานระวังเรื่องของความขัดแย้งที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะ มีเกณฑ์ของความขัดแย้งในที่ทำงานมันมีลักษณะเหมือนมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในที่ทำงานนะ เหตุเพราะอะไร เหตุเพราะว่าคิดต่างเนี่ย คิดต่างกัน แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเกิน แถมตัวนี้ที่บอกไว้ตอนแรกอะ ไอ้แก๊ง เชื่อมั่นเกิน มียึดมั่นถือมั่นในตัวเองเกินเนี่ยนะคะ แล้วพอคิดต่างแล้วก็ไม่มีใครยอมกันทีเนี้ย นะมันก็เกิด เป็นปัญหาขึ้นนะคะหรือไม่งั้นก็จะมีลักษณะคือเจอคู่แข่ง นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังหน่อยก็แล้วกันนะคะ ความรักในเดือนนี้ ถ้าเผื่อมีใครมาขายขนมจีบหรือเข้ามาพัวพันนะ ค่ะ ให้ระวังด้วย เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เขาอาจจะมาขายขนมจีบอย่างเชิงไปงั้นแหละ ขำๆ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ไอเราเนี่ย ถ้าเผื่อไปจริงจังคิดจริงจังแล้วมันก็ เดี๋ยวจะเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีเช็คให้ดีก่อน มันมีเกณฑ์ที่คือเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ อ่ะ โอเค เนาะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ คนราศีมังกรนะคะ ของเดือน กุมภาพันธ์เนาะ มาเจอกันทุกเดือนทุกเดือนโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> ไม่นัดเราก็มามีอะไรไหมอยากมา นี่ <laughs> ก็ คือมันเหมือน มันเป็นเรื่องประจำอยู่แล้วเนาะที่เออถ้าไม่มาคิดถึงกันนะเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นต้องมานะคะอาจจะมาเร็วมั่งช้ามั่ง ก็อย่าถือสาหาความนะเดือนไหนธุระเยอะก็มาช้าหน่อยเดือนไหนธุระไม่เยอะ ก็จะมาเร็วขึ้นนะคะเป็นไปตาม งานประจำที่มีอยู่นะคะเดือนไหนเจ้านายใช้งานเยอะก็โอยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคะก็จะช้านิดนึงนะคะก็อภัยให้กันเนาะนะคะแต่ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามมาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์ให้เนาะเป็นกำลังใจยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวก็คือกำลังใจนะ ให้แม่หมออยากทำคลิปนะคะก็ ฮึกเหิมฮึกเหิมนะคะ เห็นยอดวิวยอดคอมเมนต์ยอดไลค์ยอดแชร์เนาะมันก็เหมือน เหมือนเราทำไปแล้วมีคนตอบรับใช่ไหมเราก็ดีใจเนาะ นะคะมีกำลังใจว่างั้นเถอะนะคะก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <laughs> นี่เออพูดเอาแต่ได้นะแม่หมอนี่นะคะโอเค เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าเดือนมีนาคมนะคะเดือนนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะ